สวัสดีค่ะ คนไทยทั้งประเทศรู้และก็เข้าใจดีนะคะว่าตอนนี้ท่านอาจจะไม่สบายใจเท่าไหร่หรอกค่ะ ที่เห็นข่าวโดยเฉพาะคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ยันว่าเกือบ 100% มั้งคะที่ใช้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการแบบ Android หรือว่า iOS นะคะเมื่อสักครู่ก่อนที่ดิฉันจะพูดเนี่ย คือกำลังอัปเดตเครื่องอยู่นะคะแล้วรู้ไหมคะว่านี่คืออีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยป้องกันให้ตัวเองรอดปลอดภัยกับมิจฉาชีพที่จะมาฉกเงินจากมือถือท่านผ่านการดูดเงินจากแอปธนาคารที่ท่านติดตั้งไว้ในโทรศัพท์มือถืออันนี้เป็นแค่วิธีเดียวเท่านั้นนะคะทีนี้ก่อนที่จะไปทราบวิธีอื่นเนี่ย เรามาสรุปรวมให้เห็นภาพชัดดีไหมคะว่าไอ้ข่าวที่มันค่อยๆทยอยออกมาเนี่ยนางสาว A โดนดูดเงินล้านบาทหนุ่มวิศวะ B โดนดูดเงินหลักแสนบาทแม่ค้าออนไลน์โดนดูดเงิน 700,000 บาทเกลี้ยงบัญชีแล้วเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยคนเหล่านี้คือเก็บหอมรอมริบมานะคะไม่ได้เกิดมาบนกองเงินบนกองทองเพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกท่านค่ะว่าต้องรู้เท่าทันแก๊งมิจฉาชีพตอนนี้อัตหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน2วิธีคือรู้เท่าทัน แล้วก็จะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ฟังเลยนะคะสรุปรวมแบบนี้ก่อน วิธีการที่คนร้ายเนี่ยจะฉกเงินดูดเงินจากโทรศัพท์มือถือเราไล่เลียงจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะเมื่อก่อนเนี่ยโทรศัพท์มือถือเรามีไว้ทำไมคะไว้ใช้โทรใช่ไหมคะหลักๆเลยสมาร์ทโฟนเนี่ยพอมันเริ่มมีการผลิตพัฒนาตัวมาเนี่ยนะคะมันก็คือเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องยอมรับนะมันมาพร้อมกับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นตามมาด้วยเราใช้สมาร์ทโฟนรับโทรศัพท์เมื่อก่อนเนี่ยพอรับเสร็จปุ๊บนั่นแหละค่ะ แก๊งมิจฉาชีพเนี่ยมันโจมตีโทรศัพท์เลยดูดเงินจากแอปธนาคารเมื่อก่อนยังไม่ได้ดูดเงินจากแอปธนาคารนะคะดูดข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือของเราแล้วเอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะแล้วก็หลังจากนั้นวิวัฒนาการเรื่อยมาส่งลิงก์ให้เราผ่าน SMS หรือให้เรากดลิงก์ผ่านเว็บโฆษณาต่างๆหรือเว็บไซต์ที่เราเข้าไปดูนะคะเมื่อก่อนจะมีอะไรบ้างคะ ส่งลิงก์ธนาคารมาบอกว่าเรากู้ยืมเงินผ่านแล้วนะ ให้กู้ยืมเงินดอกเบี้ยถูกนะนะคะ เมื่อก่อนก็จะเป็นอะไรคะส่งลิงก์มาแจกของนะท่านเป็นผู้โชคดีได้รับนู่นนี่นั่นนะคะ หลังๆก็จะ advance ขึ้นมาพัฒนาการขึ้นมา โจมตีช่องโหว่อย่างหนึ่งของเราซึ่งถือว่า เป็นฐานคนดู ส่วนใหญ่ระดับหนึ่งของ ของประเทศไทยนั่นก็คือ คนที่ต้องเสียสรรพากรเสียภาษีให้สรรพากร เดี๋ยวนี้พัฒนาการคือส่งลิงก์ ของเว็บไซต์สรรพากรมานะคะและให้เรากดเข้าไปหลังจากนั้นก็ให้กรอกชื่อนามสกุล แล้วก็บัตรประจำตัวประชาชน ไม่ถึงกี่วินาทีหรอกค่ะโทรศัพท์ของเราก็จะ สรวนนะคะก็จะเกิดอาการปุ๊บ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 หลังจากนั้นมันก็เอาเงินของเราเกลี้ยงบัญชีธนาคารเลยนะคะล่าสุดค่ะคุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พลตำรวจตรีนิเวศอาภาวสินนะคะท่านบอกว่าไอ้ลิงก์เนี่ย ก่อนหน้านี้ ลิงก์สรรพากรใช่ไหมเราเริ่มรู้ทันมัน advance ขึ้นไปอีกแล้วค่ะ ส่งลิงก์สายการบินมาให้แล้วบอกว่าท่านคือผู้โชคดีที่จะได้รับตั๋วในการบินฟรี สายการบินหลักๆที่โดนตอนนี้คือ Lion Air ถ้าเราไม่สังเกตดีๆเนี่ย ลิงก์ที่มันส่งมาเนี่ยคือคล้ายกับลิงก์ต้นฉบับเลยคล้ายกับลิงก์ของจริงเลยนะคะถ้าลิงก์ของจริงเนี่ย Lion ก็เขียนเหมือนกันใช่ไหมคะแต่ต่างกันตรงที่คำว่า Air ถ้า Air ปกติคือ AIR ใช่ไหมคะแต่ Air ของคนร้ายนี่คือเปลี่ยนเป็นจาก AIR เปลี่ยนตัวท้ายตัวเดียวเป็น AIO แล้วหลายคนด้วยความดีใจอะได้สาย ได้บินฟรีอะได้ตั๋วฟรีอะทำยังไงคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดเข้าไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือคล้ายๆกรณีสรรพากร ดูดข้อมูลไปหมดเลยค่ะที่สำคัญนอกจากดูดข้อมูลดูดเงินจากเราด้วยนะคะอันนี้คือการกดลิงก์นะคะผูกบัญชีกับ application ขายของออนไลน์อันนี้ก็เป็นรูปแบบเดิมๆที่เรารู้กันอยู่แล้วแต่ถามว่าปัจจุบันยังมีไหมมีนะคะก็ต้องยังคงระมัดระวังด้วยโหลด application ไอโหลด application เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ คนไทยบางคนก็บอกว่าโอเคล่ะฉันโหลดใช่ฉันเป็นคนกดเพราะว่าอย่างเช่นคนเล่นเกมอย่างเงี้ยให้โหลดแอปเล่นเกมหรือแม้แต่คนที่อยากมีคู่ครองก็โหลดแอปหาคู่แต่มันก็มีบางคนไงคะที่เขาบอกว่าเขาไม่เคยโหลดแอปนี้เลยแต่แอปนี้เข้ามาอยู่ในมือถือของฉันได้อย่างไรอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะเป็นสิ่งที่น่ากลัวคือแอปเหล่านี้มันมาพร้อมกับ ไวรัสหรือว่ามัลแวร์ต่างๆพอมันมาฝังในโทรศัพท์มือถือของเรา มันก็เอา password มันก็เอา username ต่างๆไป แล้วสุดท้ายมันก็เข้ารหัสธนาคารเราได้หมายถึง application ที่เราติดตั้งบนธนาคาร มันก็ดูดเงินเราไปอยู่ดีค่ะ แล้วที่ผ่านมาข่าวที่เรานำเสนอไปก็จะมีหลากหลายรูปแบบที่ดิฉันพูดมาแล้วตั้งแต่ 1 2 3 4 5 เรื่องของ Wi-Fi ตอนแรกเนี่ยเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็ไม่คิดว่าเฮ้ย Wi-Fi ที่มันอยู่ในอากาศเนี่ยนะที่เราไปใช้บริการเนี่ยนะ จู่ๆมันจะดูดเงินจากเราได้หรอคะ ข้อมูลยืนยันจาก ทางการยืนยันแล้วนะคะว่า Wi-Fi ที่เราไปใช้ตามสถานที่ต่างๆสามารถที่จะฝังตัวเข้ามาอยู่ในโทรศัพท์มือถือเราแล้วใช้คนร้ายเนี่ยก็ใช้รีโมทระยะใกล้เพื่อที่จะเอาข้อมูล password ของเราไป นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่มันจะเอาเงินจากบัญชีของเราไปนะคะ ทีนี้ก็ถามต่อว่าแล้วทำยังไงล่ะให้ปลอดภัยเดี๋ยวค่อยไล่เรียงกันในตอนท้ายคลิปนะคะว่าจะทำยังไงให้ปลอดภัยแต่ยืนยันอีกรอบหนึ่งค่ะว่าการแฮ็กข้อมูลหรือการฝังมัลแวร์แม้แต่ไวรัสผ่าน Wi-Fi ที่เราไปใช้บริการเนี่ย ตามสถานที่สาธารณะต่างๆเนี่ยมีอยู่จริงนะคะ มีอยู่จริงนะคะ แล้ว Advance ล่าสุดเลยเป็นกรณีของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นหนุ่มวิศวะอยู่ที่จังหวัดระยองเขาบอกว่างงเป็นไก่ตาแตกเลยจู่ๆปลายทางก็คือธนาคาร ส่ง SMS มาแจ้งว่าเขาเนี่ยถอนเงินไป 100,000 กับอีกสักประมาณ 1,000 บาทเขาบอกว่าเฮ้ย เขาไม่ได้จับโทรศัพท์เลย ทำไม โทรศัพท์ของเขา ถึงโดนดูดเงินออกไปนะคะ ทีนี้นักข่าวก็ลงพื้นที่ไปหลายสำนักมากไปถามจากปากเจ้าตัวว่าชัวร์หรือมั่วชัวร์หรือเปล่าหนึ่ง ก่อนหน้าที่จะมีการดูดเงินออกจากมือถือของท่านเนี่ย มีโทรศัพท์เข้ามาไหมคำตอบคือไม่มีนะคะไล่เรียงแต่ละข้อเลยนะคะ checklist กันเลยนะคะที่พูดไปเมื่อสักครู่ 2. มีใครส่งลิงก์มาให้หรือเปล่า ไม่มีลิงก์ใดๆทั้งสิ้นถึงมีก็ไม่ได้กด 3. ไปผูกบัญชีธนาคารกับ application ขายของออนไลน์หรือไม่ ไม่แน่ๆ 1,000,000%เพราะ ไม่เคยซื้อของออนไลน์ถึงจะซื้อก็จะใช้วิธีการโอนเงินปกติไม่ได้ผูกบัญชี 4. โหลดแอปหรือเปล่า ก็ยอมรับว่าเล่นเกมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็เล่นกับคอมพิวเตอร์นะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยวันที่เงินถูกดูดออกจากธนาคาร application ของธนาคารเนี่ยนะคะโทรศัพท์มือถือชาร์จไว้กับ ปลั๊กซึ่งอยู่ภายในห้องเช่าของเขา แล้วในห้องเช่าก็ไม่ได้มี Wi-Fi สาธารณะจากไหนส่งถึงเพื่อให้ใช้งานแสดงว่า อันนี้ติ๊กทิ้งเลยนะคะ application ไม่ได้โหลด Wi-Fi ไม่ได้ใช้ นี่ เมื่อสักครู่เรียนพูดว่าอะไรคะ ชาร์จแบตโทรศัพท์ อยู่ในห้องเช่าของตัวเองแล้วตัวเองอยู่เพียงลำพังไม่ได้จับมือถือไม่มีบุคคลที่2ที่3เข้ามา ก็เลยพุ่งเป้าไปที่สายชาร์จหรือเปล่า เนี่ยค่ะ ประเด็นนี้จริงๆอ่ะมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะค่ะแต่ว่ายังไม่มี หน่วยงานไหนออกมายืนยันข้อมูลแบบจริงจังนะคะหลังจากนั้น เพจต่างๆหรือแม้แต่บุคคลต่างๆที่มีความเชี่ยวชาญด้านไอทีเนี่ยก็พยายามหาข้อมูลว่าไอ้สายชาร์จที่เราใช้กันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS มันสามารถที่จะดูดข้อมูลดูด password ดูด username หรือดูด password ที่จะเข้าถึง application ธนาคารเราได้จริงหรือเปล่า คำตอบคือ จริงนะคะ มีค่ะ แต่คุณผู้ชมอย่าตื่นตระหนกไปนะคะดิฉันมีโอกาสคุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ท่านก็ยอมรับว่ามีจริงแต่ไอ้สายประเภทเนี้ยมันไม่ได้ขายโดยทั่วไป เพื่อ หว่านแหให้ประชาชนเนี่ยมาซื้อ เพราะอะไรรู้ไหมคะเอาเดี๋ยวบอกราคาก่อนสายแบบนี้สักประมาณ1,000 กว่าบาท ท่านบอกว่าอันนี้ก็ลองฟังดูนะคะเป็นชุดข้อมูลที่มาจากตัวท่านเลยนะคะท่านบอกว่า สายดังกล่าว คือ จริงๆแล้วมันเรียกว่า key logger สายดังกล่าวเนี่ยมีเอาไว้เพื่อวัตถุประสงค์เพื่อที่จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว2วัตถุประสงค์ที่ชัดเจนว่าจะทำอะไรบางอย่างนะคะ จะไม่เอาสายนี้มาหว่านแหขายให้บุคคลทั่วไปเพราะอะไรคะ สมมติที่ฉันมีสายหนึ่งสาย นะคะไปซื้อมาจากโอเคช็อปไม่ได้น่าเชื่อถือร้านไม่ได้น่าเชื่อถือสายนี้ จะใช้งานได้ตามปกติแต่เอาละคุณภาพดีไม่ดีก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ดิฉันก็ถามท่านต่อว่าอ้าว มันก็เป็นไปได้ไม่ใช่เหรอคะที่จะเป็นสายที่จะฝังอะไรสักอย่างแล้วมาดูดข้อมูลจากเราท่านบอกว่าใช่แต่มันต้องเป็นสายที่เพื่อไปโจมตีอะไรบางอย่าง เช่น นาย A ไม่ถูกกับ นาย B นาย A อยากเอาข้อมูลของนาย B มานาย A ก็ไปแอบไปซื้อสายนี้เพื่อมาให้อีกคนหนึ่งที่สนิทกับนาย B แล้วก็ให้คนคนนั้นเนี่ยเอาสายไปให้นาย B ใช้ แล้วนั่นแหละค่ะ สายนั้นจะฝังอะไรไว้บางอย่างนะคะเรียกว่า key logger แล้วหลังจากนั้นปุ๊บก็จะมีการรีโมทระยะใกล้นะคะ เพื่อที่จะเอา password เนี่ย password เข้ามือถือ password เข้าธนาคาร แปลว่าอะไรคะแปลว่าใครก็ตามที่ใช้สายที่มิจฉาชีพ ทำขึ้นมาเนี่ย มิจฉาชีพต้องรู้ด้วยนะคะว่า คุณเอาสายของเขาไปใช้เพื่อที่จะไปอยู่ใกล้ๆแล้วรีโมทข้อมูลของคุณออกมานี่เป็นเหตุผลที่รองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์บอกว่า คงไม่ได้ใช้กับบุคคลทั่วไปแต่อาจจะใช้ในรูปแบบที่ฉันบอกไปนะคะนั่นแหละค่ะ เอาละแต่อีกหนึ่งรูปแบบอันนี้เนี่ยคือน่ากลัวเหมือนกันนะคะแม้ว่าเราจะมีความรู้ดิฉันจะบอกทุกคนรู้ว่าแม้แต่สื่อต่างๆจะบอกทุกท่านว่า รับมือยังไงนะคะแต่รู้ไหมคะว่ามิจฉาชีพพวกเนี้ยมันก็พัฒนาการไปอีกขั้น เนี่ยค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยคือมันมีการเปิดไฟล์อะไรบางอย่างสมมุติว่าเรามีการเปิดไฟล์อะไรบางอย่างแล้ว เนี่ยแหละจะเป็นช่องโหว่ให้กลุ่มมิจฉาชีพเนี่ยมาโจมตี เสร็จปุ๊บเราไม่สามารถใช้การโทรศัพท์เราได้ ไม่สามารถใช้อะไรได้เลยนะคะ เราจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราจ่ายเงินให้กับมิจฉาชีพ นี่เรียกว่าการเรียกค่าไถ่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วการแก้ปัญหาตรงนี้เมื่อสักครู่ตั้งแต่ต้นที่ฉันกดเนี่ยคืออัปเดตโทรศัพท์ของตัวเองนะคะวิธีการที่ดีที่สุด 1. อัปเดตโทรศัพท์ตัวเองตลอดถ้าระบบแจ้งเตือน 2. อันนี้สรุปรวมเลยนะคะไม่ใช้ Wi-Fi ในพื้นที่สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงิน 3. ไม่กดลิงก์ที่ปลายทางซึ่งเราไม่รู้ส่งมา ถ้า จะกด ก็ต้องไปกดในเว็บไซต์ที่เราเข้าด้วย Google Chrome อะไรก็แล้วแต่นะคะไปเข้าแบบนั้นไม่กดลิงก์นะคะ 4. ถ้าจะดาวน์โหลด application ต่างๆ Android ก็ให้โหลดผ่าน Google Play แต่ถ้าเป็น iOS ก็โหลดผ่าน App Store ห้ามโหลดผ่านเว็บไซต์ต่างๆ 6. สายชาร์จถ้าท่านไม่สบายใจไปซื้อในช็อปที่เชื่อถือได้ใครใช้ Samsung ก็ไปซื้อในช็อป Samsung ใครใช้ iPhone ก็ไปซื้อในช็อป iPhone แต่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตอนนี้ในประเทศไทยยังไม่เจอสายชาร์จที่เอามาขายให้กับประชาชนคนทั่วไปลักษณะเป็น keylogger เพื่อที่จะเอาข้อมูลออกมาเพื่อที่จะเอา password ต่างๆออกมาแล้วไปดูดเงินจากโทรศัพท์มือถือของท่านนะคะตอนนี้เนี่ยคือหลายคนก็พยายามโจมตีไปที่ตำรวจไซเบอร์ไม่ได้แก้ตัวแทนนะคะแต่อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นอุปสรรคอย่างมากเลยเพราะตำรวจเองก็บอกว่าเขาก็ไม่มีอำนาจขอบเขตในการที่จะไปจัดการปัญหาเรื่องนี้เหมือนกันคือหลายหน่วยงานที่ต้องประสานความร่วมมือกันโดยเฉพาะแบงก์ชาติเนี่ยต้องคิดให้หนักนะคะว่าไอ้พรบบางพรบเนี่ยที่ออกมาควบคุมการทำงานของธนาคารหรือว่า ประชาชนคนทั่วไปเนี่ยอย่างเช่นกลัวเรื่องของการละเมิดสิทธิ์เนี่ยไม่ยอมไปปิดบัญชีทันทีหลังจากที่ก็รู้แล้วว่ามีผู้เสียหาย ถูกหลอกโอนเงินหรือว่า ปลายทางเนี่ยมันคือบัญชีม้าแทนที่จะทำได้อย่างปัจจุบันทันด่วนรวดเร็วแต่กลายเป็นว่ากลัวเรื่องของการละเมิดสิทธิ์ทีนี้ถามต่อว่าละเมิดสิทธิ์ของใครละเมิดสิทธิ์ของประชาชนคนส่วนใหญ่หรือไปละเมิดสิทธิ์ของบัญชีม้า อันนี้ ก็ต้องลองคิดดูดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทั้งหมดนี้คือปุ้ยคุยแหลกด้วยความเป็นห่วงค่ะ